สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งที่ สี่หนึ่งศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องให้ข้าราชการตำรวจกลับคืนสู่ฐานะเดิมด้วยพลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีกรณีถูกสอบสวนตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สามร้อยแปดสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ห้าร้อยหกสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สองร้อยยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ หกสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงกรณีบันทึกเสียงสนทนาทางโทรศัพท์หลังจากนั้นได้มีการส่งต่อคลิปเสียงสนทนาดังกล่าวให้กับบุคคลที่สามและภายหลังปรากฏว่าได้มีผู้เผยแพร่คลิปเสียงสนทนาดังกล่าวต่อสื่อมวลชนหลายแขนง และกรณีการให้ข่าวสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาเนื่องจากพิจารณาการสั่งการทางวินัยยังไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตรา แปดสิบเจ็ด วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงให้พลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตากลับคืนสู่ฐานะเดิมก่อนและให้ถือว่าไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการถูกสอบสวนนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปจนกว่าการพิจารณาสั่งการจะเสร็จสิ้นและมีคำสั่งณวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะเดียวกันสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตสำนักงานอัยการสูงสุดมีหนังสือลงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแจ้งผลคดีพลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตาตามคดีอาญาที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามคดีระหว่างสำนักงานกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ถูกกล่าวหากับพลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตาผู้ถูกกล่าวหาในความผิดฐานกระทำการใดๆเพื่อดักรับไว้ใช้ประโยชน์หรือเปิดเผยข้อความข่าวสารหรือข้อมูลใดๆที่มีการสื่อสารทางโทรคมนาคมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและดักฟังใช้ประโยชน์หรือเผยแพร่ซึ่งข้อความที่มีการติดต่อทางโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารใดโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายและเป็นเจ้าพนักงานรู้หรืออาจรู้ความลับในราชการกระทำใดๆอันมิชอบด้วยหน้าที่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความลับนั้น สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตสำนักงานอัยการสูงสุดดำเนินการตรวจสอบแล้วขอเรียนว่าอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตได้มีคำสั่งไม่ฟ้องพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตาผู้ต้องหาในความผิดฐานดังกล่าวข้างต้นแล้วคดีอยู่ระหว่างเสนอผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าทับหนึ่ง